สบายดีพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แบบลาวๆนะ แบบอีแม่เฮ็ดให้กินตอนอยู่ลาวเนาะ รออีหยังอยู่ล่ะก็จัดเลยแท้แม่เนาะ นี่ก็ออกไปตลาดมื้อนี้นะ มา ไปได้เครื่องมาเกือบครบเลยเนาะ ได้ของที่เฉพาะเฮาหาได้อยู่นี่แหละ ที่เขามีขายอยู่ตลาดเนาะ นี่ได้แจ่วมะเขืออีกได้มื้อนี้นะ แจ่วมะเขือ ปลาทู แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนาะ นักฮ้องใต้ดิน เฮ็ดแกงจนแล้วละลืมเอานักฮ้องใต้ดินเถาะใส่พี่น้องเอ้ย ตั้งใจว่าจะแกงหน่อไม้ขุ่นๆ ละใส่จีนายพร้อมหั้นนะ บ่เป็นหยังเนาะ เอาไว้เป็นกับแกล้มซะซะนะ มื้อนี้เน่จะแกงหน่อไม้แบบทุบเอาเนาะ กะจะมาซอยเป็นตอน ตอนน้อยตอนใหญ่ก็เอาตามที่เฮามักโลดเนาะ หลังจากนั้นเด้ เน่ก็สิมาทุบเปะๆ แบบนี้เนาะ ทุบพอหยาบๆ ว่าซั่นซะ แล้วก็จะเอาไปล้าง แล้วก็จะแกงเลย เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าต้มจืดแล้วหั้นนะ เขาเจ้าต้มมาใหม่ๆ เลย ใส่บักเผ็ดโตน หัวสิงไค หัวสิงไคหาแต่เอาออกจากฟรีเซอร์เนาะ ยังแข็งอยู่ แล้วก็จะใส่เห็ด เห็ดเฟืองเนาะ เห็ดกระป๋อง เพราะว่าอยู่นี่บ่มีเห็ดสดได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็จะใส่บักแข้งนำ บักแข้งเหลือถุงเดียวก็เลยแบ่งใส่แต่ครึ่งหนึ่งเนาะ เอาไว้เฮ็ดเอ๊าะครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำย่านางกระป๋อง มื้อนี้หั้นเน่ใส่สองกระป๋องเนาะ เพราะว่ามักกินน้ำหลายหั้นนะ คนส่วนผสมหั้นให้เข้ากันเนาะ แล้วก็สิเอาไปค้างใส่เตาไฟ เปิดไฟต้มไปจนว่าเครื่องเฮาหั้นสุกพู้นแหละเนาะ แล้วเน่ก็สิมาตำเครื่องใส่อีกเทื่อนึงเนาะ จะตำมันหมากเผ็ด หัวบัวแดง แล้วก็ข้าวเบือ ข้าวเบือหั้นแม่นเน่ใส่ข้าวเหนียวเนาะ ตำส่วนผสมหั้นแหละให้เข้ากัน ให้มุ่นๆ พู้นแหละเนาะ ให้ละเอียดเลย แล้วก็จะเอาน้ำมัน น้ำล้าเนาะ กอยใส่ เพราะว่าหยัง เฮาบ่อยากให้ข้าวเฮาเป็นก้อนหั้นนะ เอาน้ำใส่หน่อยเดียวเนาะ แล้วก็กอยๆ ใส่ให้ข้าวเฮาละลายหั้นนะ เวลาเฮาเอาไปใส่หม้อแกงนะ มันก็จั่งสิบ่ได้เป็นก้อนเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้แบบนี้เนาะ ไผมักน้ำหลายก็เพิ่มหลายก็ได้เนาะ มื้อนี้แม่นเน่สิกินข้าวเหนียว อันเน่หั้นแม่นนึ่งข้าวหั้นเนาะ ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแบบนี้เนาะ บ่ได้นึ่งใส่หวด ได้กินคนเดียวหั้นนะ เฮ็ดแบบนี้ง่ายๆ เนาะ ไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ นี่เนาะ ข้าวเหนียวนี่นะ เน่ก็จะหม่าให้ในเนาะ ชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปเนาะ หม่าข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็จะเอาใส่หม้อหุงข้าวแบบนี้ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ก้องหม้อหุงข้าวหั้นเนาะ แล้วก็เอาไปหุงแบบนี้เนาะ จะใส่ปุ่มสตีมเนาะ เด้ แล้วก็กด ในใช้เวลาแต่บ่ฮอด 10 นาทีก็สุกแล้วเนาะ ง่ายดีเนาะ ลองเบิ่งเด้อ เด้ หลังจากที่หม้อแกงเฮาฟดเนาะ หน่อไม้เฮา เครื่องเฮานี่แบบว่าสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เน่ก็จะปรุงรส จะใส่เกลือ แป้งนัว แล้วก็จะใส่น้ำปลาแดกหลายเนาะ เพราะว่าอยากกินแบบว่ากลิ่นเพิ่นตุๆ แด่นะเด้ เน่ก็จะบีบใส่ คนเครื่องปรุงให้เข้ากัน แล้วก็จะเอาน้ำข้าวเบือหั้นมาถอกใส่เนาะ เด้ ถอกลงไปหมดเลย หลังจากที่ใส่น้ำข้าวเบือแล้วเนก็สิคนตลอดเลยเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้ข้าวเบือเฮาด้านหม้อหั้นมันสิขิวเนาะ คนไปจนว่าข้าวเบือเฮาสุกพู้นแหละเนาะ ข้าวเบือสุกแล้วเนาะ อันแกงเฮาหั้นก็สิเป็นแบบว่าขุ่นๆหั้นนะ แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติ บ่พอหยังเนก็ปรุงเพิ่ม หลังจากเนได้รสชาติที่มักแล้วเนาะ ก็สิเอาผักลงไปเลย ผักอันนี้เนาะ หอมขนาดใด ผักคะเนาะ บ้านเฮาฮ้องว่าผักคะ เอาลงไปแล้วก็สิคนประมาณนาทีหนึ่งเนาะ ต้มให้น้ำผักคะออกมาแฮ่งสิหอมๆหั้นนะ นี่ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยเนาะ มาเบิ่งข้าวเฮาเลย บัดนี้เด้ ข้าวนี่ก็จะได้ประมาณนี้ ใส่ผ้าขาวย้อนว่าหยัง ย้อนว่ากะแตงนึ่งข้าวนี่มันฮูใหญ่เนาะ คันบ่ใส่ผ้าห่อมันก็สิลอดหั้นนะเนาะ ก็เลยต้องได้เอาผ้าขาวอันฮองใส่ก้องเด้ เวลานึ่งออกมานะก็สิเป็นเม็ดดีอยู่ได๋ เด้เนาะ แซ่บอยู่ แซ่บอ่อนเป็นเม็ดดีเนาะ บ่ได้เหนียวอึ้งตึ้งได๋ ลองเบิ่งเนาะ เด้ มื้อนี้เนก็ได้อาหารที่มัก อาหารโปรดเลยเนาะ แกงหน่อไม้ ทอดจีนาย แล้วก็ทอดปลาทู แจ่วมะเขือ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวแซ่บแท้ก็แซ่บว่าเนาะ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่ง เนลืมเอาจีนายใส่กับแกงหน่อไม้ ลืม บ่เป็นหยังเนาะ กินแกล้มกินกับก็ได้เนาะ โอเค คลิปนี้เนก็ไปก่อน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บาย